สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาหัดทำการแสดงตัวหนังสือ ในลักษณะคลี่ออกมาคลี่จอออกมาเหมือน แบบนี้นะครับ ซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ มีทั้ง Mask มีทั้ง Track Matte เดี๋ยวเราจะมาหัดทำกันไป ทีละวิธีเลยนะครับ เริ่มกันเลยครับ เปิด New Composition Full HD 1920 1080 ประมาณ 30 เฟรม per rate ตั้งไว้ที่ 20 วินาทีครับ เปิด New Solid Layer สร้างเป็น Background ไปที่ Type 2 พิมพ์ตัวหนังสือ ตั้งเป็น ตัวหนาๆหน่อย เอาไว้ตรงกลาง คลิกที่อะไรนี้นะฮะ จัดเข้ากลาง หรือเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยก็ได้ โอเค ทีนี้วิธีแรก ก็คือจะใช้วิธี Mask คลิกไปที่ Layer Text คลิกขวา เพิ่ม Mask ให้มัน แล้วก็จะได้จอ Mask ออกมาเนี่ย แล้วถ้าจะทำแอนิเมชันคลี่มันออกมาเราก็ไปที่ Mask Mask Path คลิก Stopwatch แล้วก็เลื่อนออกมันมา ให้มันสมบูรณ์อยู่ที่ประมาณเกือบ2 วินาที โดย ให้ มันเริ่มต้นเผยโฉมมาจากดับเบิลคลิกที่สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ กด Shift ลากมันขึ้นไปข้างบน มันจะได้ตรงๆ นี่คือวิธีแรก ผลของมันก็จะออกในลักษณะ นี้ ก็ ตรงไปตรงมานะครับ ส่วนวิธีต่อไป เดี๋ยวขอลบมาร์กมันออกก่อน วิธีต่อไปสร้าง shape layer มาแปะปิดมัน เราไม่ต้องไปคลิกที่เลเยอร์ใดๆ คลิกที่ Square Rectangular Tool Rectangle Tool แล้วก็ลากมันเป็นสี่เหลี่ยม โดยที่ไม่เอา stroke ใช้เป็น fill ครับ แล้วกดที่เปลี่ยนชื่อมันหน่อยเป็น Mask กด P คลิก Stopwatch โดยเริ่มต้นให้มันมาจากข้างบน ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้มันทำตรงกันข้ามกันอยู่ แทนที่จะโชว์กลับกลายเป็นบัง เราก็ไปทำการ track matte มันโดยใช้เลเยอร์ตัวหนังสือเนี่ยทำ Alpha Matte ผลที่ได้ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกัน ทีนี้ถ้าเราจะทำในลักษณะของแบบนี้เพื่อให้มันดูมีสีสันขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย ก็คล้ายๆกับว่ามีเส้นและมีการคลี่ลงมาจากข้างบนนะฮะเราก็มาเริ่มทำกันแบบนี้ โดยที่จุดเริ่มต้น เราก็ไปเพิ่มเชฟอีกตัวหนึ่งก็คือ line ก็คลิก ไม่ต้องไปคลิก เดี๋ยวค่อยเลื่อนมันก็ได้ สร้างลายขึ้นมา จิ้มเข้าไปกดชิป ลายนี้เราไม่เอา fill เราเอา stroke โอเค เปรียบเทียบกับ mark แล้วเดี๋ยวเรา เลื่อนลาย มาให้ตรง เดี๋ยวเรา ลบ mark มันออกก่อนดีกว่า คลี่ track matte ออกมา แล้วก็ไปที่ ลาย เลื่อน ลายมาให้มันตรงกับ เจ้าเทคก่อน แล้วค่อยไปสร้าง จอให้มัน ไปที่ไม่ต้องไปคลิก layer ใด เพื่อที่จะสร้าง shape layer ขึ้นมาอีก shape เราจะได้คลิกแม่นๆหน่อยเพราะมือใหม่อย่างเรา ให้มัน นี่ เอาละ ก็ได้ shape layer ขึ้นมา หลังจากนั้น เปลี่ยนชื่อ ตัวนี้เป็น line ตัวนี้เป็น marks แล้ว ให้ mark ไปเชื่อมโยงและทำการ parent กับ line เพื่อที่เวลา line เคลื่อนที่และ mark มันจะสัมพันธ์กัน กด P ที่ layer line ลองเลื่อน line ดู เห็นไหม mark มันก็จะมาด้วย โอเค เริ่มกันเลย นะจุดเริ่มต้นคลิก Stop Watch แล้วพอมาสัก 2 วินาที ก็เลื่อนลายลงมา สัก ประมาณนี้ หลังจากนั้น เอา mark มาอยู่ใกล้ใกล้กับ text เพื่อที่ การจะทำ track matte เนี่ย เลเยอร์มันต้อง อยู่ชิดกัน โดยที่เลเยอร์ ที่จะทำการ track ต้องอยู่ บนเลเยอร์ ตัวหนังสือ กด Alpha Matte ทีนี้ตัวลายเนี่ย ขอไปเปลี่ยนหัวมันหน่อย ตอนนี้หัวมันตรงอยู่ ก็ไปที่ stroke Content Shape Stroke เปลี่ยน Line Cap เป็น Round หัวมันก็จะมนนะครับ ทีนี้มาดูผลที่ได้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ใครไปยุ่งกับ mask เรา ทำไมมาร์กเรา กลายเป็น stroke ไปได้ เปลี่ยน mask เป็น fill โอเค ผลที่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้ฟ้าบเรียบร้อย ทีนี้ไปที่ลายกด U เพื่อเช็ค ทีนี้ถ้าจะให้มันมีอะไรสีสันมากกว่านั้นก็ไปที่ Layer Line ตอนนี้ปรากฏ Position แล้ว ดังนั้นเราต้องกด Shift แล้วกด S เพื่อไปตั้งค่าสเกลมัน โดยที่ค่าเริ่มต้น มันเต็มร้อยแล้วเราต้องดึงมันมาเพื่อให้มาจากศูนย์หน่อย เอาละณตำแหน่งนี้ให้มันเป็นร้อยโดยที่ตำแหน่งเริ่มต้น ให้สเกลมันเป็นศูนย์ดูผลที่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นอะไรไหมเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่า เราเลื่อนไป position มัน รู้ละ ไปที่ line สเกลของ line เนี่ย ไปตั้งค่า anchor point มัน นี่ให้มันอยู่ตรงกลาง ซึ่ง anchor point ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่มีสคริปต์ตัวนี้มันก็ต้อง ไปที่ จริงๆมันไปหาโหลดใช้ฟรีได้เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปผมจะมา บอกให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าจะไปดาวน์โหลดมันมาใส่สคริปต์ตรงนี้ ได้ยังไง มันจะสะดวกต่อการ เซต anchor point โอเค เรามาดูกัน ผลที่ได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เรียบร้อย ทีนี้รู้สึกมันอึดอัด ยืดยาดมากเลย ลากคลุม keyframe กด alternate แล้วบีบมันเข้าไปให้เหลือสัก 3 วินาทีก็พอ ดูผลใหม่ โอเค ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ไปกด F9 ทำเป็น easy หรือ easy ease เพื่อให้มันเคลื่อนตัวได้นุ่มนวล เปิด Graph Editor ลากคลุม และดึงมันมาเพื่อให้มันเคลื่อนตัวไวในช่วงแรกและช่วงใกล้ๆ ให้มันเคลื่อนตัวช้า ผลที่ได้มันจะดูนุ่มนวล นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้ เรียบร้อย หลังจากนั้นกด U เพื่อดู keyframe มัน เราก็เปิดขึ้นมาแล้ว พอเปิดตัวหนังสือขึ้นมาโชว์ให้เขาอ่านอธิบายเรียบร้อยเสร็จ เราก็ต้องปิดกลับ การดึงกลับเราก็ลากคลุม keyframe ตอนนี้ cursor เราอยู่ตรงนี้ก็ กด Ctrl C และ Ctrl V เพื่อที่จะ copy keyframe มันมา แต่ตอนนี้มันเป็นค่าคลี่ออกมาเหมือนเดิม ถ้าจะทำให้มันย้อนศรเราก็ต้องคลิกขวา ไปที่ Keyframe Assistant Time Reverse Keyframe มันก็จะไม่ย้อนศรละ แล้ว เลื่อนสเกล ให้มาตรงกับ ตอนปิด ผลที่ได้ก็ จะเป็นแบบนี้ พออ่านอธิบายเรียบร้อย ปั๊บปิดกลับ จบ ทีนี้จะมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเรามี ข้อความหลายๆข้อความเราก็จะต้อง มานั่ง Pre-compose 3 เลเยอร์นี้แล้วก็ค่อย Copy Duplicate มันแล้วก็ค่อยสไลด์ ซึ่งมัน ไม่ค่อยสะดวกมันจะมีวิธีที่สะดวกอีกวิธีหนึ่งก็คือ แทนที่เราจะทำ Alpha Matte ข้างนอก เราก็ ยกเลิกมันก่อน แล้วไปใส่เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งเรียกว่า Set Matte ดับเบิลคลิกมาที่ตัว Text แล้วไปตั้งค่าตรง นี้ ว่าเราไปทำ Alpha Channel กับ Layer Mask ถ้าแบบนี้เนี่ยเรามีหลายข้อความแต่เรามี Mask เดียวเนี่ย เราก็จะ ใช้ได้หลายข้อความ มาดูผลที่ได้ นี่ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบเดิมเลย เห็นไหมครับ แต่เราสามารถทำได้หลายข้อความ คลิกอยู่ผมขอเลื่อน keyframe มันหน่อยมันยาวไป เผื่อว่าจะแสดงข้อความที่ 2 ให้ดู สมมุติว่าเรามีข้อความที่2 Control D ปุ๊บ แต่ตอนนี้พอเราก๊อปเนี่ย มันก็ติด Alpha Matte มาอยู่แล้ว แล้วมันก็ไป match กับ Mask แล้วด้วย แล้วทีนี้ขอ solo layer text 2 นี้ก่อน solo ก็ยังไม่เห็น ปิด ผมขอเปลี่ยนข้อความเป็น text 2 โอเค หลังจากนั้นปิด text 2 คลิก layer line เพราะตอนนี้ layer line เป็น layer แม่อยู่ กด U เพื่อที่พอเขาปิดกลับแล้วเราจะได้ตัดข้อความที่ 1 ออก ไปที่ข้อความที่ 1 ตั้ง cursor ให้ตรงกับตำแหน่งนี้ กด alternate แล้วก็ลอลิง หรือว่าเครื่องหมายปีกกาสี่เหลี่ยม ฝั่งปิด กดเพื่อตัด โอเค แล้วไปที่ text 2 ทีนี้กดฝั่งตรงกันข้าม กด alternate แล้วก็ไปกดบอใบไม้ โอเค หลังจากนั้น เราก็ไป copy keyframe กด Ctrl C Ctrl V keyframe ก็จะมาแล้วลองดูผลปึ๊บ text 1ปิดคืนปึ๊บ text 2ไม่มาเพราะเราไม่เปิดตาปั๊บเอาใหม่ปึ๊บ text 1คลิกกลับปึ๊บ text 2เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ ซึ่งดูแล้วมันจะมีอะไรมากกว่าที่จะ เลื่อนมาร์ก ก็เป็นพื้นฐานสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรา ฝึกทำให้มันคล่องๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้ เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ